คนไทยที่แท้ รู้ดีในหัวใจ เรื่องราวอันมากมายที่ทรงได้ทำ เหนื่อยแบกภาระ ผู้คนบนแผ่นดิน ได้มีและได้
พระพุทธเจ้าทรงสอน พึงบูชาบุคคลที่ควรบูชา ปูชาจะปูชนียานัง เอตัมมังคลมุตตมัง การบูชาบุคคลที่ควรบูชา เป็นมงคลของชีวิต
ขอเป็นข้ารองบาททุกชาติไปมอบชี
ฉะนั้น ในวันวิสาขบูชาปีนี้ ที่ตรงกับวันฉัตรมงคล คือวันเสาร์ที่ห้า เดือนห้า ปีห้าห้า ขึ้นสิบห้าค่ำ เวลาห้าโมงเช้า ขอเชิญพ่อแม่พี่น้องชาวไทยทุกหมู่เหล่า ร่วมถวายพระพร แด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ณ บริเวณสวนหลวงรเก้า ร่วมชาวไทยที่รักสถาบัน ในองค์กรและเครือข่ายต่างๆ งานกุศลครั้งนี้ งดรับบริจาคเงินในทุกกรณี
ไปจะขอตาม ขอเป็นข้ารองบาททุกชาติไปมอบชีวิตด้วยกาย